ท่านผู้ฟังคะมาดูเรื่องเงินดิจิทัลเฟส 3นะคะที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ทราบกันนะคะค่ะมาอัปเดตกันนะคะว่าเงินดิจิทัลเฟส 3นั้นจะแจก 10,000 บาท นะคะได้วันไหนใครได้บ้าง ค่ะ ท่านผู้ฟังตั้งใจฟังให้ดีนะคะ <laughs> ค่ะ โดยคาดว่าระบบดิจิทัลวอลเล็ตจะเสร็จได้ทันในเดือนมีนาคม 2568 สำหรับเงินดิจิทัลเฟส 3นะคะส่วนเงินดิจิทัลเฟส 2นั้นจะแจกเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ ผ่านพร้อมเพย์นะคะโดยผูกบัตรประชาชนในวันที่ 29 มกราคม 2568 นะคะค่ะเฟส 2 นี้ คือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะ ผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกบัตรประชาชน ในวันที่ 29 มกราคม 2568 ส่วนการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 ก็จะมี การ ให้เงิน 10,000 บาทนั้นกับประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเงินดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยจะได้ใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ จากการเปิดเผยของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ระบุถึงความคืบหน้าของระบบดิจิทัลวอลเล็ตว่าขณะนี้มีผู้ดำเนินการจัดทำระบบแล้วและจะมีการทดสอบระบบราว1เดือนโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนมีนาคม 2568 มั่นใจ ว่าระบบไม่มีปัญหารองรับผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนกว่า30ล้านคนได้ เงินดิจิทัลเฟส 3 จะได้ช่วงไหนนะคะ การแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 เฟส 3 นั้น คาดว่าจะจ่ายให้ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2568 ทีนี้ไปดูเงื่อนไขและคุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์เงินดิจิทัลเฟส 3 นะคะจะต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขดังนี้ค่ะคือ 1. ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและยืนยันข้อมูลเรียบร้อย 2. มีสัญชาติไทยและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน 3. อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณที่วันปิดรับลงทะเบียน นะคะค่ะ 4. รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีสำหรับปีภาษี 2566 5. เงินฝากธนาคารไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 มีนาคม 2567 6. ไม่เป็นผู้ต้องขังหรือผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการอื่นๆของรัฐ มาดูวิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทซูเปอร์แอป แอปทางรัฐนะคะ คือ 1. เปิดแอป ทางรัฐและเข้าสู่ระบบ 2. กดตรวจสอบสถานะ 3. ยืนยันเบอร์โทรศัพท์และกดยืนยันข้อมูล 4. กรอกเบอร์โทรศัพท์และรับรหัส OTP 5. กรอกรหัส OTP และยืนยันโทรศัพท์มือถือ 6. อนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล 7. ระบบจะแสดงสถานะการรับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ การใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น เงินที่ได้รับจากโครงการ เงินดิจิทัลเฟส 3 จะซื้ออะไรได้บ้างก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคข้าวสารไข่ไก่ยารักษาโรค สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าบางประเภทจะไม่สามารถใช้เงินดิจิทัลได้อย่างเช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบทองคำและอัญมณี และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะค่ะนี่ก็คือรายละเอียดและความคืบหน้าของเงินดิจิทัลเฟส 3 นะคะที่นำให้ท่านผู้ฟังได้ทราบ ก็เป็นอันว่าเงินดิจิทัลเฟส 3 ระบบดิจิทัลวอลเล็ตจะเสร็จในเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ